สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ Maidenhead นะครับ วันนี้มาทานข้าวที่ Maidenhead มาที่ร้านอาหารที่ Maidenhead แล้วก็มาเจอเอ่อแฟลตแล้วก็แม่น้ำสวยทางนี้ สวยมากเลย มีแฟลตผู้คนอยู่เรียก Maidenhead นะครับนี่ Maidenhead สวยมาก มีร้านอาหารเอ่ออยู่ข้างๆเอ่อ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 แม่น้ำแม่น้ำใสสวยอู้นี่นี่มีเก้าอี้นั่งข้างล่างด้วย อืมนี่สวยมากเลยครับเรียก Maidenhead ครับ นี่สวย นี่ทางนี้แฟลตคนอยู่รอบแม่น้ำอ่าสวยมาก Maidenhead นะครับ ร้านค้าปิดแล้วฮัลโหล Maidenhead สวยครับ นี่มาทางนี้ นี่ก็เป็นร้านอาหาร ฝรั่งชอบมาอาบแดดทานอาหาร เอ่อเป็นหน้า summer ก็ประมาณสองสามเดือนเดี๋ยวก็จะหนาวแล้วครับ นี่แม่น้ำข้างล่าง คนมากินกาแฟและร้านค้าเพิ่งปิดไปตลาดนัดเพิ่งปิดร้านค้าไป <coughs> คนมาทานอาหารกันนี่ตึก Maidenhead ครับ มีร้านอาหารรอบคลอง คลองสวยมากครับ นี่คลองสวยมาก มีร้านอาหารทางนี้คนทานข้าวกัน นี่มีกวางด้วยจ้า นี่ ทางนู้นก็จะเป็นคลอง เป็นแฟลตอีกทีหนึ่งข้ามไปก็จะเป็นแม่น้ำคลอง ฝั่งนี้ก็คนทานอาหารอาบแดดกันจ้าเรียก Maidenhead จ้ามีร้านค้าทางนี้ ขอบคุณครับและสวัสดีครับขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับ นี่ฝั่งนั้นก็เป็นร้านอาหารฝรั่งชอบมาทานทานข้าวกันอาบแดด อาบแดดนะครับ นี่เป็นนี่ห้องห้องพักแล้วก็ข้างล่างเป็นร้านอาหาร นี่มีคลองสวยคนอาบแดด นี่แม่น้ำสวย แม่น้ำใสอู้นี่ Maidenhead สวยมากเลยครับ อืม นี่นี่นี่สวยมาก มีร้านอาหารทั้งนั้นเลยฝรั่งชอบมาอาบแดดสองสามเดือนแค่นั้นเองนอกนั้นหนาวหมดเลยครับ หน้าร้อนจะเป็นระยะสั้นมากนะ